สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม KRsmartCar ที่สาขาราชบุรีครับ วันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นกับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว Mid เกียร์ ออโต้ครับ ปี สองพันยี่สิบ และมาในราคาสุดพิเศษครับวันนี้ เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกียร์ออโต้ราคาเท่านี้ จะสวยงามขนาดไหนมาชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Mid ตัวเตี้ย สองพันยี่สิบ เนี่ย ไฟหน้ายังเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดาอยู่นะครับ จะผิดกันที่ออปชั่นด้านในครับผม กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยคันนี้ รถเลขไมล์ไม่ข้ามแสนโลนะ อ่า บอกไว้ก่อน นี่ครับ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคันนี้ เดี๋ยวดูให้ ก็ โอเคนะ ท่อเดิมอะไรเดิมนะครับ เบรก เอ บี เอส มีให้ น็อตฝากระโปรงไม่แกะไม่ถอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่คันหน้ามันนิดนึง เดิมๆเลยนะครับผม นี่ ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ ย้ายมาจนถึงแผ่นเพจนี่ปีสองพันยี่สิบครับ ทางนี้ก็ไม่แกะไม่ถอดนะ เม็ดอาร์ค เม็ดอยู่ครบครับผม โอเคครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนครับผม แล้วก็เครื่องเกียร์กล้อง อี พี ยู เฟืองท้ายทุกอย่างครับ มีรับประกันให้หลังการขายเหมือนเดิมตลอดครับผม อ่ะ ด้านข้างครับนี่ ล้อแม็กจะเป็นล้อเดิมศูนย์ขอบสิบหกนะครับ ยางดันลอบ นี่ดอกหนาๆเลยครับผม แล้วก็พวกโลโก้โลโก้โครเมียมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ อ่านี่ภายในด้านนี้ นี่ครับ เก็บ detail หมดเลย นี่ตรงนี้เนี่ยครับ ก็คือสีที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตามขอบคอนโซลพวกนี้ แล้วก็จะได้เรือนไมล์รูปแบบใหม่นะครับ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ โอเค เดี๋ยวอธิบายข้างในให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ได้เป็นเบาะผ้านะครับผม เบาะผ้าก็สวยๆเลยนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นไงครับ เบาะไม่มีรอยขาดแต่อย่างใด อ่า แล้วก็มีผ้ายางปูพื้นของ เค อาร์ แถมให้อีกด้วยนะครับ อ่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ล้อยางดูแลให้แล้วนะครับผม นี่ใช้งานกันยาวๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ แชสซีด้านล่างดำปึ๊ดเลย พ่นกันสนิมแล้วเรียบร้อยนะครับผม สีบางๆนะครับ ไฟท้ายสวยๆ ก็โอเคนะ แล้วก็มีติดตั้งกล้องเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือใส่จอ Android รุ่นใหม่ให้ แล้วก็ใส่กล้องถอยมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ช่วงล่างกันสักนิดนึง นี่ท่อเดิม ช่วงล่างเดิมนะครับ ล้อยางอะไหล่มีให้พ่นกันสนิมให้แล้ว แล้วก็เช็คให้เราเป็นอย่างดีนะครับนี่ โอเค แม็กไลเนอร์ลูกใหม่เบิกให้แล้วนะครับ มาต่อที่ด้านนี้ สีสันสวยงามนะครับ โอเคนะ แล้วก็พวกเม็ดอาร์พวกนี้เนี่ยผมดูให้หมดแล้วนะครับ รถเดิม สีเซอร์อะไรโอเคเลย ตัวนี้จะเป็นสี่ประตูเตี้ยมิดธรรมดานะครับ จะไม่ใช่ตัว Z Edition โป่งล้อก็ยังไม่ใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวแวะมาดูด้านนี้กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้ให้ตากล้องขึ้นด้านหลัง นี่คอนโซลเลี่ยมๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้ดูกัน นะครับ นี่ เครื่องฟิตฟิตสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ เรือนไมล์ก็จะได้รูปแบบใหม่ทั้งหมดเลยสำหรับรุ่นมิดนะครับผม นี่ ปรับโหมดได้ เลือกโหมดได้หลายโหมดเลยนะครับ นี่ใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วกดนะครับผม โอเคครับพวงมาลัยก็จะเป็นวงหนัง นี่หุ้มหนังแท้โรงงานครับ มัลติฟังก์ชันสองข้างนะครับผม แล้วก็เนี่ยตามคอนโซลก็จะเป็นงานคลิปสีเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ด้านหน้านี่คือร่องรอยแทบไม่มีเลยนะครับ มีเกะบนด้านนี้ มีเกะล่างด้านนี้ อ่า สมุดคู่มือทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แล้วก็พวกใบเช็ค อะไรอ่ะ อ่ะ เข้าศูนย์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คระยะศูนย์เรียบร้อย อ๋อ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้แล้ว ก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่ถ่ายศูนย์หมดเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนฟิวส์เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะ เพราะว่าตอนที่เข้าไปเขาบอกว่าลูกค้าแจ้งว่าเข้าเกียร์ถอยและเกียร์เดินหน้ามีอาการกระตุกและเครื่องไฟโชว์ ตรวจแล้วก็คือฟิวส์ระบบตำแหน่งเกียร์ออโต้ขาด เปลี่ยนฟิวส์แล้วอาการปกติเรียบร้อย เป็นไง ทำไปทุกอย่างอะนะครับ ทุกอย่างเข้าศูนย์หมดนะครับ แจ้งให้ทราบ แจ้งทราบ แจ้งทราบ อ่ะ แล้วก็นี่ครับผม จอ Android นะครับ
ลื่นมากอ่ะ
ใช่
ไหลผ่านนะ
อุ้ย
โอ้ย
<laughs> ลืมไปหน่อย ขออภัยครับ ก็มีกล้องถอย แต่ว่ากล้องถอยอาจจะไม่ กล้องถอย <laughs> ขออภัยครับ กล้องถอยอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะ เพราะว่าเป็นกล้องที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าเรื่องจอเนี่ยคือลื่นๆเลย แล้วก็เกียร์ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะครับ ปรับได้เกียร์ได้อะไรได้ มี Eco Mode Power Mode เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนฝ้าเพดานด้านบน
เป็นไง
สะอาดนะ
ไม่มีรอยเจิมด้วย
ใช่
รถปียี่สิบเลยเนี่ย
ผ่าน รถปียี่สิบ สภาพสวยขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ สมกับราคานะครับ โอเค ไป เดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าให้ฟังกัน แล้วก็เดี๋ยวแวะให้ดูป้ายภาษีด้วยว่าเราต่อให้แล้ว ค่า ที ที ปีหกเก้านะครับ พรบมีให้วันรับรถทุกอย่างมีให้ครบเลยนะครับ นี่ภาษี หกเก้า นะครับ ใช้กันยาวๆ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ กับ Revo สองจุดสี่ ตัวมิดสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ซื้อสดจบได้เลยครับ ไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผม สนใจครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางครับผมชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาจัดโปรโมชั่นให้ก็ฝากติดตามกัน ไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ